สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
กดเลย
เอากอดเราสั่นพ่อใหญ่ว่าทักทายยามมาแลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องมามามากินข้าวแลงยายภาดาจ้า ข้าวแลงข้าวแลงตำมะฮุงป้าที่โทตำมะฮุงเผ็ดตายบ่เอาเรื่อง อ้าวโซ่โซ่ ปึ๊บ ค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เขียวตึงสิบ่แม่นเด้อค่ะเผ็ดตายบ่เอาเรื่องเด้อค่ะพี่น้อง เผ็ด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 
สวัสดีค่ะ
ไปว่าสิปิดวันเจ้าสิ
มากินข้าวนำภาดาจ้า วันเนี้ย มาซุปข้าวกันนี่คือเก่า <laughs> ตำบักหุ่งภาดาตำบักหุ่ง
เผ็ดข่อยลืมว่ากับพี่ข่อยเผ็ด ข่อยก็ใส่เอาเป็นห่อเป็นกำ
พริกเขียว
เออ ลืมที่พ่ออะไรบ่เนาะ เอา เริ่ม เร่ง เริ่มเร่ง
น้ำเด้
เน็บหมอย <laughs> บ่ได้ขอยบ่ได้เว้าอันลามกเด้อพี่น้อง อันวอสการเวียดนามเน็บหมอยพะนะซื้อ
เดี๋ยวก็ได้
เอา
มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกัน
ข่อยเอาแต่แก้วน้อย ข่อยเอาแก้วหลายๆนี่เด้อของข่อย โอ้ยแก้วเจ้าแก้วหลายแก้วข่อยเอาแก้วน้อยๆมาเด้อค่ะพี่น้อง ป้าที่โถ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ อันนี้ของอันแม่ใหญ่นัดนัวเวอร์เพิ่นเอามาซุ้ม
หันไปทางนั้นเลยนะ
เนี่ย
บ่หันกุ้งไปทางกล่อง
เออ
โอ้มีไข่มีกุ้ง <laughs> ซุ่มกัน
ไข่แดงไข่เขียวไข่เหลืองค่ะ
ไข่สี
ไข่สี
ขนมจีนเนี่ยเอาไปใส่ในผุนตาตำบักหุ่ง
มาพี่น้องมามามาปื๊ดโถ ข้าวปุ้นจ้า ผักเคียงเคียงเนาะค่ะเนาะสตอเป็นฟักจ้า โอ้คือคงข่อยลิ้นหลายกลัวดิปะทีนี่
โอ้ยเอาไปแท็กใส่กันแล้ว
ผักขะแยงค่ะ ใบนางเลิศ ผักบุ้งค่ะ โอ้ยอันนี้กับ <coughs> ส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ย
โอ้หอม
ผักนั่นน่ะค่ะผักอัน มามาโอ้ยเต็มแล้วทายบ่ได้
ผักกาดเขียวปี
กาดเขียวปี ส้มผักกาดเขียวปีพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อเอามากินกินลงมือ เอาคือบ่เอาได้เอาจานมา
นี่เด้จานเลยทำไมอยู่ทั้งเจ้าของอยู่เอามา
เด้ อาลิงอันกิมาอันเทเลอร์ปิเทเทเลอร์
จานซอสเดียวมาอยู่
Was?
ไอนี่ไกลในเทเลอร์
ซอสจาน กุ้งนี่กุ้งสดเด้อนี่ว่าเป็นกุ้งขัวเด้อนี่กุ้งสด
เปลือก
เปลือกสีซื้อ
สีส้มแต่ว่า
สดอ่ะ
สดจ้า เบิ่งมาเด้อจ้าเด้อบ่เว้าพร่ำทำเพลงค่ะก่อนอื่นก็ฝากเลยเด้อค่ะเด้อฝากช่องเลยเด้อจ้า กินไปน้ำเว้าไปน้ำเนาะอย่าฝ่าเบื่อเด้อค่ะเด้อ โอ้ ลืมเว้าเนาะโอ้เนี่ย อีหยังนะ ปูอัด
ปูอัด
กุ้งสีแดงนี่สดเด้อจ้า โอ้ย
<laughs>
หมึกกระดองสดสด
มาหลาย
โอ้ยไข่เขียวไข่
ไข่ต้มไข่ต้ม
ต้มมาเอาพี่นัทลุยลุยลุย
มาเอานี่ก่อนเนี่ย
เนี่ยโอ้ยไม่กดยากแต่น้ำปะนะย้ายอันนี้ก็ได้
อ๋อเนาะ <laughs> บ่อย่างใดมัน เรียกน้ำย่อยตัว
เอา มาเด้อจ้าเด้อ ฝากช่องกันเด้อค่ะฝากช่องอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะอันที่3ก็
หอม
รูปกระดิ่งเด้อค่ะกิ้งกิ้งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายภาดาลงไปเพื่อยายภาดาสิได้มีกำลังแรงใจโอ้ค่อยปวดหลังพี่น้อง
น้ำนี่แก่ยังนี่นะ
หอมใบเตย
เนาะ ใบเตยล่ะ เขาฉลาดเฮ็ดแล้วเอาใบเตยใส่ดับกลิ่นได้สิละ มันแห้งอยู่ดิ
ใบเตยหอมห่วยห่วยมันก็เป็นเนี่ย เป็นยาไหมใบเตยไหม
เฮ็ดแห้งไงสิ
เฮ้ย มันกรอบกรอบพี่น้อง กุ้งโจคือบ่พาน น้ำห้อนน้ำไฟก่อน
ล้างก็คือ
ผักขะแยงจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันหอมบักพริกสวนน่ะตำใส่บักกอกเลยค่ะพี่น้อง บักกอก
ใส่ปูพร้อม สมพักก็บ่บอก โซฟี
ส้มผักเขียวปีค่ะ คั้นเองเลยจ้าพี่น้อง แม่ปลาคั้นเอง บักกอก
ฝนมันตกข้างนอก
สตอสตออ่ะ ที่นี่ ค่ะอีหลีบ่หุ่งกรอบดีๆเนาะ
ขาประจำเขาเนาะ ได้เวลา เฮ็ดแล้วแล้วเราใส่น่ะแพ้ฟิลิป แพ้ที่
Hm?
แพ้ที่อย่า
Was?
พิน
Wie?
ผ่อนนุ่มมือได้นุ่มมือ
Ist fertig. Läuft doch schon.
ได้เวลา
Es läuft schon.
เอาโซ่
มันคือบ่มีหนูหั่น
มันมีกับคนหาเดี๋ยวมันมีซื้ออยู่เขารูปอันเนี้ยทางเนี่ยที่บ้าน
คือมีแต่ผู้อื่น
นี่ไหม มีอย่างได้นี่กดเขานี่
พนิดาทำไมถึงมีพนิดาพนิดาบ่ได้เฮ็ดซ่อง ฮะมันคือมาขึ้น
ไม่ได้เฮ็ดจังไดมีอยู่ นี่ดีผ้าดาก็ได้
บ่มีเด้อ
นี่แม่มีไหมแม่ผ้าดาแม่นี่แม่ หันมาเบิ่งได้ไปยัง
ไอ้พนิดาหั่นดอก
มี โอ้
ผู้ใดเป็นคนลง
แล้วเรามาคอมเมนต์เลยแล้ววันนี้เอ้ยเข้าไปวิดีโอมันเห็นไหม
ของไอ้จุนตาแม่ของไอ้อ่อนแม่
ตะวันก็มีเนี่ย
ความหมายหนูนี่ซื้อนี่ซื้อไอ้อ่อนนี่เนี่ยพนิดาละราชสีเนี่ยมันบ่ได้ทำซ่องนี่ตัวนี้
อ้าวติ บ่
อื
ซื้ออ่อนติ
ม ซื้อไอ้อ่อนต้นนั้นน่ะ
อืม ราชสีห์นะสุกุลอ่อนติ
อืม
เอามันมีมันสองพนิดาแม่นติพนิดานั่นก็มี พัทธริดาแม่ดา นั่นเห็นบ่คือเขามันเป็นโฆษณาแล้วเนี่ย
อืม เจ้าจางแต่
ไหน
อืม
บ่จางเนี่ย สม
ส้มอยู่เตี่ย
สมแซ่บสมมะกอก
มะกอกไหม
ตัวจางติ
อืม
ถามกันเจ้าจาง เอ้ยหัวเขาสิแซวเวลามือปิดแขว
ได้โบกเดียวก็เอาเราได้ค่ะพี่น้อง
ถามกันไปกันมาเจ้าจางเจ้าเข้มอยู่นี่ล่ะ
อืม